หลังจากก่อนหน้านี้ยุโรปนั้นได้หมายหัวกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ตามมาติดๆก็คือสปปลาวนี่แหละค่ะ มาดูการมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ไปเที่ยวที่สปปลาว ได้เปิดเผยให้เห็นถึงบรรยากาศในการท่องเที่ยว โดยแบรนแดนค่ะบอกว่าฉันกำลังล่องเรือไปที่หลวงพระบาง นี่คือการเดินทางไปเที่ยวสปปลาวเป็นครั้งแรก ดูบรรยากาศสิ นี่แหละ เหมือนกับว่าเรือที่ฉันจองเนี่ยค่อนข้างจะช้ามากๆเลย มีนักท่องเที่ยวเดินทางเยอะ ดูสภาพเรือภายในสิ เป็นแบบนี้นี่แหละ แล้วก็เราต้องล่องเรือข้ามแม่น้ำโขงเพื่อจะไปที่หลวงพระบางนะโอ้และในที่สุดก็มาถึงสปปลาวสักที บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละพวกเรา ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าเตรียมตัว backpack มาที่จะเที่ยวอย่างล้านลานแล้วก็มีความสุข อ่ะ หลังจากที่มาถึงสปปลาว รับชมบรรยากาศซะหน่อย ฉันชอบมากๆเลยนะ แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่กว้างมากๆ แล้วก็ดูสิ มีภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน พอช่วงเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมานั่งดื่มกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติแหละนะ ก็เหมือนกับที่มีข่าวนี่แหละ แต่ว่าดูสิระหว่างที่เรือกำลังจอด อุ้ยคนลาวเขาเข้ามาขายของกันอย่างนี้เลยอะ คือฉันเห็นแล้วฉันตกใจมากๆ ในหลวงพระบางอะไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ ฉันก็เลยมาต่อที่วังเวียง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ชอบมาเที่ยวกันที่นี่ แต่ว่าระหว่างทางก็ต้องมีการเดินทาง นี่ฉันมาขึ้นที่สถานีรถไฟนะ ก็นี่แหละที่เป็นรถไฟความเร็วสูงของลาว ด้านในก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ มีนักท่องเที่ยวพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แออัดมากนักนะ พอมาถึงที่พัก อ้า นี่แหละที่พักของฉัน ก็ดูโอเคนะ วันนี้ฉันได้พักที่วังเวียงแล้วล่ะ แล้วก็ดูนี่สิ ฉันอยากจะมาหา activity อะไรทำสนุกๆที่วังเวียงซะหน่อย แต่ว่าเป็นรถ เอ ที วี ที่เขาบอกว่าเนี่ยที่ลาวเขาก็ขับกันแบบนี้นี่แหละ ดูสิ <laughs> สภาพรถ โอ้ยฉันจะขับไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย นึกไปนึกมาแล้วก็เสียว แต่ก็ adventure ดีนะ นี่แหละพวก ฉันได้มาเที่ยวในวังเวียงแล้วนะ แต่ว่าขับไปขับมารถดันใช้ไม่ได้เนี่ยสิ โอ้ ก็เลยเป็นแบบเนี้ย ต้องให้คนมาซ่อม แล้วก็ฉันได้แวะมาที่นี่ก็คือ Blue Lagoon นี่แหละ ก็เป็นแบบนี้นะ มีกิจกรรมให้ทำนิดหน่อยพองาม แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจมากนะ เป็นสถานที่ที่แบบเหมาะกับความเงียบสงบนะ ฉันมาอยู่ลาวแค่ไม่กี่วัน ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินทางออกจากที่นี่แล้วล่ะ ฉันจะเดินทางไปต่อที่เวียดนามดีกว่า แล้วก็เลยจองเครื่องบินนะ วันนี้ฉันจองเครื่องบินเรียบร้อยละ เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะอยู่ที่สปปลาว ฉันเดินทางออกจากสถานีวัดไตเรียบร้อยแล้วล่ะ และตอนนี้ค่ะสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ชื่อดังซึ่งเป็นที่เที่ยวของสปป.ลาวที่กำลังถูกจับตานั่นก็คือสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองโดยล่าสุดทางฝั่งยุโรปก็ได้มีการจับตาเป็นพิเศษนะคะไม่แน่อาจจะตามเขมรไปเลยก็ได้ที่อาจจะโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าทางสปป.ลาวได้มีการเปิดโรงแรมแล้วก็มอบเหรียญพัฒนาขั้นสามให้กับท่านเจ้าเหวย ในฐานะที่เป็นผู้พัฒนาและดูแลพื้นที่บอกว่ามีการลงงบในการพัฒนาพื้นที่รวมถึงช่วยดูแลความสงบและยังบอกอีกว่าลาวเอาที่ดินให้ยืมก็จะคืนเป็นเมืองใหม่ให้กับลาว โดยมีการเปิดเผยค่ะว่าที่แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวได้มีการมอบเหรียญชัยพัฒนาขั้นที่สามให้กับท่านประธานสภาบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วโดยมีการจัดพิธีมอบที่โรงแรมดาวดอกงิ้วคำในเมืองหลวงน้ำทาในการสนับสนุนสินทรัพย์และทรัพยากรต่างๆที่มีมูลค่ามหาศาลกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ กีบให้กับกองบัญชาการตำรวจแขวงหลวงน้ำทาเพื่อนำไปดูแลความสงบเรียบร้อยและพัฒนาพื้นที่ซึ่งในพิธีมีท่านเวียงสวัสดิ์ศรีพันดอนเจ้าแขวงหลวงน้ำทาและกรรมการพรรคที่เป็นหัวหน้ากองบัญชาการตำรวจแขวงหลวงน้ำทาและหัวหน้าคณะกรรมการควบคุมเขตเศรษฐกิจพิเศษพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมงานกันมากมายและยังมีหัวหน้ากองบัญชาการแขวงหลวงน้ำทาที่ระบุว่าการมอบเหรียญให้กับท่านเจ้าเหวยในครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของท่านประธานประเทศเพื่อเป็นการแสดงความยกย่องที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการสนับสนุนการพัฒนาสปป.ลาวรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนอกจากนี้ ทางด้านเจ้าเหวยก็บอกว่ารู้สึกยินดีและก็ขอบคุณทางพรรคและรัฐบาลสปป.ลาว นอกจากนี้ยังให้คำมั่นว่าจะมุ่งส่งเสริมและพัฒนาในทุกๆด้านเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนรวมถึงเป็นการเรียกร้องให้ทุกๆคนออกมาเรียนรู้และสืบสานการพัฒนาให้สมกับคำว่าประชาชนลาวเอาที่ดินให้ยืมและหลังจากนั้นก็จะคืนให้กับประชาชนลาวเป็นเมืองใหม่ที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นโดยปัจจุบันนี้ท่านเจ้าเหวยเรียกว่ามีชื่อเสียงอย่างมากหลังจากเข้าไปตั้งในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่เป็นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยได้สัญญาสัมปทานนานนานถึง เก้าสิบเก้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบ ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน โดยได้มีการพัฒนาพื้นที่จนกลายเป็นเมืองใหม่ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงไปเรียบร้อยแล้ว โดยอย่างไรก็ตามทางประเทศฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวว่าเจ้าเหวยนั้นจะต้องถูกจับตาเป็นพิเศษ แต่ว่าเจ้าเหวยก็ไม่เห็นด้วย พร้อมกับปฏิเสธเรื่องต่างๆ ที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นพูดถึง นอกจากนี้ได้มีการร่วมมือกับทางการสปป.ลาว ในการพัฒนาพื้นที่เมืองต้นผึ้งอย่างเต็มที่ แล้วก็สนับสนุนกิจการภายในของลาวในแขวงต่างๆ มากมายจนนับไม่ถ้วน แต่ว่าก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าทางสหรัฐอเมริกาและยุโรปจะดำเนินการต่อไปอย่างไร เพราะว่าที่สปป.ลาวนั้นต้องการความช่วยเหลือและเงินลงทุนจากต่างประเทศเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจให้มากที่สุด โดยมีคนลาวนะคะได้ไปโพสต์ในสื่อโซเชียลค่ะ บอกว่าค่อยว่าเจ้าเหวยแกเป็นคนดี แกเก่งมากเลย เก่งแบบลูกผู้ชายตัวจริง แล้วก็อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะ ผู้นำส่วนมากจะออกแนวนักเลงทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ ไม่มีใครดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แล้วก็ไม่มีใครที่แย่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราก็จะมีนิสัยและก็บุคลิก เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม และสังคมที่อาศัยอยู่นี่แหละ คนเราเกิดมามีสถานะที่ไม่ดีเหมือนกัน และก็แน่นอนว่าเส้นทางชีวิตก็ไม่เหมือนกัน คนส่วนใหญ่ตอนนี้ คนลาวก็รักและเทิดทูนเจ้าเหวยไม่ต่างกับผู้นำสปป.ลาวเลย แต่มีคนลาวบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันคิดว่าแค่เนี้ยให้ใบประกาศกิตติคุณก็พอแล้วมั้ง บางคนบอกว่าเงินทำให้ได้เหรียญ แต่ว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยได้แค่ใบยกย่องแค่เนี้ยนะ คนลาวบางคนก็บอกว่าต่างชาติดูเหมือนจะมีความหมาย แล้วก็มีสิทธิพิเศษมากเลยนะ หลังจากที่ได้เหรียญยกย่องอันเนี้ยว่ากันว่าตอนนี้พอท่านเจ้าเหวยได้เหรียญใส่พัฒนาชั้นสามไปแล้ว คนอื่นก็ทำอะไรไม่ได้ เงียบกริบกันเป็นแถบๆ คนลาวบางคนก็บอกว่าโอ้โหทำดีขนาดนี้ต้องยกย่องให้เหรียญวีรชนไปเลย คนลาวบางคนก็บอกว่าท่านนักลงทุนคนนี้กำลังไต่ระดับมาเรื่อยๆ เหลือแค่แต่งตั้งให้เป็นนายกเท่านั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง บางคนบอกว่าดูชุดที่ใส่มารับรางวัล ดูเหมือนกับว่าเป็นกันเองมากๆ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสปป.ลาวคงจะเหนียวแน่นมากน่าดู แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ